ขนาดแป้ๆนะครับเนาะ
งูใหญ่แฮง
งัวมาทีแรกก็ซื้อมาแม่หนึ่ง
ครับ
สองหมื่นกว่าบาทงัวมันก่อนแพงแรงพอดีมาสน
ครับ
คล้ายๆเลือดร้อยนะเขามาให้หกหมื่นเจ็ดก็เลยขายหกหมื่นเจ็ดก็เลยขยายงัวมาเลย
ครับ โอ้
จาก
จากจากการเลี้ยง
จากสองหมื่นสาม
จากสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพัน
แม่น
มาขายหกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่น
นี่ก็ซื้อแม่ลูกมา
ครับ
ซื้อมาสองหมื่นสามเขาก็มาให้อีกสามหมื่นสองก็ขายไป
ครับ โอ้
<chuckles>
ช่วงนั้นถือว่าพีคแฮง
แม่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมมาเกี่ยวข้าวครับ อยู่หน้าแถวบ้านผมนี่แหละครับมื้อนี้พ้องูใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับงูยังงูเหลือมใหญ่นะครับ มีการจับงูเหลือมใหญ่เดี๋ยวผมสิอ่าถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศการอ่าจับงูใหญ่นะครับ นอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมพาพี่พาน้องนะครับอ่าไปเยี่ยมคอกงัวใกล้ๆนี่นะครับคอกงัวเป็นคอกงัวเพิ่นเลี้ยงงัวอ่าพื้นเมืองนะครับ เป็นไส้กลางครับเพิ่นว่าขายดีครับพ่อแม่น้องพี่น้องครับขายดีขายง่ายนะครับ แล้วก็การเลี้ยงมีการเลี้ยงที่ง่ายนะครับสร้างกำไรให้กับเพิ่นนะครับเดี๋ยวเนื้อหาสิเป็นจังไดแน่นะครับเราสิไปคุยครับอ่าไปคุยไปชมนะครับกับเจ้าของงัวนำกันครับไปกันเลยครับ
จับจังว่าจับใส่กระสอบจะไปจับหางบ่อยู่ดอก จับหัวมันจังวะ คมคมหัวมัน ถือมีดเด้ ผมถือมีดเด้นั่น ขนาดแป้ๆนะครับเนาะ เออ
งูใหญ่แฮง
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปมา เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปใกล้ๆด้วยครับ
ส่งส่งตรงนี้
กินเขาก็อาบ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมคอกอ่าพี่เพชรนะครับเดี๋ยวรบกวนพี่เพชรแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทางบ้านรู้จักนะครับ
สวัสดีค่ะ เพชรลดา ทัดเทียมนะคะบ้านผักขะยาน้อยค่ะ
ครับผม ครับ
ตำบลบุบค่ะ
อำเภอโนนคูนเฮา
อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม เป็นจังไดครับอาชีพการเลี้ยงวัวของพี่เพชรครับ
ก็ดีอยู่ค่ะ เพราะว่าอยู่ก็ได้
ครับ
เลี้ยงวัวต้นน้ำ
ครับ
ลูกก็ได้ทุกปีเนาะ
อืม
ปีละสี่ตัวสามตัวเนาะ มีแม่พันธุ์หลายตัว
ครับผม ครับ กับอาชีพนี้เริ่มมาโดนหรือยังครับของพี่เพชร
เริ่มมาได้สามสี่ปีนี้ล่ะค่ะ
สามสี่ปีนี้
ปีนี้ค่ะ
ครับคือจังไหนแนวนั้นจังว่าเออหางัวมาเลี้ยงก่อน
ก็มันอยู่บ้าน เราก็อยู่บ้าน อยู่ไร่อยู่นาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เราก็สิมาเฮ็ดแต่นามันก็บ่ได้หยัง ก็เลยซื้อวัวมาทีแรกก็ซื้อมาแม่หนึ่ง
ครับ
สองหมื่นกว่าบาท งัวมันบ่ทันแพงแรง พอดีมาสม
ครับ
งัวคล้ายคล้ายเลือดร้อยนะเขามาให้หกหมื่นเจ็ดก็เลยขายหกหมื่นเจ็ดก็เลยขยายงัวมาเลย
อืม ครับ โอ้
จ้ะ
จากจากการเลี้ยง
จากสองหมื่นสาม
จากสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพัน
แม่น
มาขายหกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ดพันเด้อครับเด้ออันนั้นคือจุดจุดประกาย
จุดเริ่มเลยค่ะ จุดเริ่ม
จุดประกายให้พี่เพชรว่าเออเขาต้องยึดอาชีพการเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมแล้วล่ะ
แม่
ครับ
มัน ทีนี้ก็ซื้อแม่ลูกมา
ครับ
ซื้อมาสองหมื่นสาม เขาก็มาให้อีกสามหมื่นสองก็ขายไป
ครับ โอ้
<chuckles>
ช่วงนั้นถือว่าพีคแห้ง
บัดนี้ แม่นค่ะ ช่วงแรกแรกเลยนะ
ครับ
มันมาซื้อ ซื้อ ซื้อขาย ซื้อมาขายไปนี่ มาอยู่ประมาณปีกว่ากว่า
ครับ
บัดพอดีมาช่วงติดขัดอิหยังเงินบ่สะพัดบ่ งัวมันลง
ครับ
มันก็เลยมา มาติด มันมาติดก็เลยมาเลี้ยงเป็นแม่บอกไว้แม่ต้นน้ำนี่ล่ะ ก็เลย
ครับ
ถ้าขายแต่ลูก
อ
ปีกายืก็ขายลูกไป
ม
ขายลูกไปสาม
ครับ
สามตัว สามตัว ตัวหนึ่งนั่น ตัวหนึ่งสิขายถูกอยู่ดอก เพราะว่ามันว่ามันถูกก็
ครับ
ขายหมื่น หมื่นสี่
ครับ
อีกสองตัวก็สี่หมื่นห้า มันโคมใหญ่นะ
อืม ครับ สองตัวขายสี่หมื่นห้าอีกตัวหนึ่งขายหมื่นสี่
แม่น
ครับเบ็ดเสร็จกับประมาณหกหมื่นเนาะ
แม่น ปี ปีกายนี่ปีนี้มาขายอีก
ปีกาย ครับ
มา มาขายอีกหมื่นห้า
ครับ
แล้วก็มา
ครับ
อันนี้ขายหมื่นสี่
อันนี้ก็หมื่นสี่
ที่แรกเอิ้นหมื่นห้า บ่ได้ขายหมื่นสี่
ครับ
ปีนี้กำลังได้ขายงัวนี่สองตัวบาดนี้ แต่ว่าไปซื้อมาเพิ่มสองแม่อยู่ดอก
อ๋อ
ซื้อมาไว้ มาไว้ถ้าเป็นแม่พันธุ์อีก แม่บอกไว้อีก
ครับผม
ก็เอาไปให้พี่ให้น้องเลี้ยงอยู่ ทั้งฟากมูลอีก
อืม
อีกสี่แม่มันไปออกลูกสี่
ครับ
สี่ตัวแล้วก็ผสมพันธุ์ไว้เบิดแล้วทั้งพุ่นก็ได้
โอ
มันก็สิออกภายในปีปีหน้านี่ล่ะประมาณสี่แม่
้ ครับ ครับ
สี่โตนะ
สีต้นเนาะ
จึงจึงจึงสิเอากลับมาส่งหั้นนะ
ครับ บัดนี้พี่พี่เพชรคิดว่าอาชีพการเลี้ยงวัวเนี่ยมันดีบ่
ดีอยู่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราหญ้า
ครับ
เราเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องไว้บัดนี้ทีนี้ก็ปล่อยให้เพิ่นกินซะก่อนเพราะว่าทุ่งมันกว้างอะเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ
ทุ่งกว้างแปลงหญ้าเราก็มีเราลงไปแปดไร่สระน้ำเราก็มีโซลาร์เซลล์เราก็มี
ครับ ครับ
ก็ทำชุดละ
ครบชุดเนาะ
ค่ะ
นะครับพี่เพชรเพิ่นมีการจัดการนะครับ พื้นที่ที่เราเฮ็ดแปลงหญ้านี่ประมาณจักไร่ครับพี่เพชร
แปลงหญ้าประมาณเจ็ดไร่ดอกเพราะว่าคอก
รวมคอกนำเนาะ
รวมคอกแปดไร่กับรวมคอก
อ๋อ
รวมคอกแปดไร่เพราะว่าคอกนี้ตั้งแต่ไปหา
ครับ ครับ
ปลูกหญ้าไว้แปลงแม่นเบิด
ครับ
ปลูกหญ้าไว้เบิด
ครับ บัดนี้นะครับงัวพี่
อันนี้ก็แพงโกลา
อ๋อ
ถ้าถ้าเราบ่ปล่อยงัวมันก็สิงามอยู่แต่แต่มันบ่ปล่อยมันก็สิมันก็ยากอยู่
ครับ อันนี้คือแปลงแปลงแปลงที่มันปลูกเนี่ยเป็นแพงโกลานะครับ แต่ว่าพี่เพชรมันมันปลูกสองอย่างเนาะ ก็เป็นหญ้าในบ่ครับพี่เพชร
หญ้าใน
เป็นหญ้าในนะครับ
เนเปียก็ใส่ไว้เด้อแป้งเนเปียก็มี
อ๋อ อาหารหลักของงัวล่ะ
ค่ะ
นะครับ กับการปลูกหญ้า
ประมาณไร่
อ๋อก็ประมาณสิบไร่ใส่หญ้าเนาะ
แม่น
นะครับหญ้าพี่เพชรก็ประมาณสักสิบไร่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือคือลักษณะงัวของพี่เพชรนะครับ เป็นงัวไทยเด้อครับ เด้อเอาพี่เพชรคือคือเลือกเลี้ยงที่จะเป็นงัวแบบนี้เนาะ
แต่ว่ามันขายง่ายเพราะว่าบ่ซื้อบ่ซื้อที่ราคาแพง
ครับ
ราคาที่ต่ำมามาเลี้ยง
อืม
ซื้อมีแต่รุ่นสองหมื่นกว่าบาทสามหมื่น
ครับ
บ่เกินนั้นออกลูกมาเราขายแต่รุ่นก็
อ๋อ คือพี่เพชรนั่นเอาเอาแบบราคาเกษตรกรจับต้องได้
แม่น แม่น
บ่ได้เอาราคาสูงจนเกินไป
แม่น
นะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับ ราคาสิอยู่ประมาณ สองสามหมื่นนะครับพี่เพชรเพิ่นว่าขายง่ายๆนะครับ
แม่น
ครับ
เราขายลูกเหลือแม่ มันมีโอกาสลูกแม่ก็ผสมพันธุ์อีก
อ๋อ ครับ
ท้องท้องท้องแม่นบ่
ครับ
ตรงนั้นก็ท้องแม่นบ่
ครับ ขายลูกเหลือแม่
แม่น
นะครับ สูตรของพี่เพชรเด้อครับเด้อนะครับ แล้วก็ขายขายทุกปีนะครับสร้างรายได้ทุกปีนะครับกับการ
สามตัว
ปีละสามตัวนะครับสามตัวปีว่างหันได้หกหมื่นนะครับ ปีนี้กำลังขายสองตัวนะครับ ประมาณ
สองหมื่นแปด
สองหมื่น
งัวมัน
ครับ
งัวมันตัวนี้เห็นบ่รุ่นนี้ก็ได้หมื่นสี่
ครับเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่ารุ่นนี้นะครับหมื่นสี่พันนะครับเพิ่นขายออกไปเขาสิมาเอามื้ออื่นนะครับ กับรายได้หม่องนี้กับการกับการเลี้ยงงัวนะครับกับการเลี้ยงงัวอ่าถือว่าเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักครับพี่เพชร
อาชีพเสริมค่ะ
เป็นอาชีพเสริมเนาะ
อาชีพหลักไปเฮ็ดนา
อ่ อาชีพหลักเลยเฮ็ด
แล้วก็เฮ็ดนาอาชีพเสริมเลี้ยงวัว
อาอา ครับผมอาชีพอาชีพหลักเฮ็ดนาอาชีพเสริมเลี้ยงงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีรายได้
อิหยังเรากินเราก็ปลูกติล่ะพริกเราก็มีกล้วยเราก็ปืลูกไว้
อ ม ครับ
บักหุ่งเราก็มี
ครับ
สวนกล้วยเราก็มีอยู่ข้างบนอยู่นาข้างบนนะซื้อ
ครับ อืม
ปลูกไว้
ครับบัดนี้กับอาชีพการเลี้ยงงัวนี่พี่เพชรมองว่าสิขาดทุนบ่เนาะ
บ่ขาดหรอก
ครับ
ถ้าเลี้ยงวัวต้นน้ำบ่ขาด
ครับ
แต่เลี้ยงวัวมันต้องสนใจงัวเดะ
ครับ
บ่แม่นปล่อยให้ให้เขานี่จ่อยแล้วก็ให้ล้มตายบ่ได้เดะ
อ๋อ
งัวไข้งัวหยังเราก็ต้องเบิ่งให้รู้เดะว่าเออตัวใดไข้เขาสิซึม
ครับ
ซึมไปจับหูหูมันเย็นคือเขาไข้
อ๋อคือส่วน
เขาขึ้นมีเป็นสัดเราก็เบิ่งออกเดะเป็นสัดมื้อแรกเราก็บ่สมเดะมื้อที่สองเราจั่ง
ครับ อืม
มันจั่ง
ครับตัวนี้เราต้องมีการเอาใจใส่เว้าง่าย
แม่นค่ะ
บ่แม่นว่าเลี้ยงเห็นหมู่เลี้ยงก็เลี้ยงไปอ่าบ่เอาไปปลูกไปล่ามบ่มีหญ้าให้กินก็เลี้ยงอาครับโอ้นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
บ่ได้ เป็นลัมปีบัดนี้พอจะเป็นยามแลงปั๊บ
ครับ
มาเอายาแก้ไข้ให้กิน
ครับ
ยามเช้ามาไปซื้อ อั่นยาพยาธิลาดหลังนะมาราดเห็นบ่มีตุ่มบ่จ้ะวะ
อ๋อ ครับอ
มีแค่สองตุ่มเห็นบ่นั่น
ื ม
ยุบพุงเลยเดะนี่
ครับผม
บ่ได้เป็นแผลเลยนั่นน่ะ
ครับตัวนี้คือความเอาใจใส่เนาะพี่เพชรเนาะ
ยา ถ่ายพยาธิแม่น
ความเอาใจใส่คันงัวเจ็บงัวเป็นงัวอิหยังจั่งซี้
แม่น หมอก็บ่ได้ฉีดยาเดะนี่
อ๋อเคล็ดลับของเพิ่นนะครับเด้อในการเลี้ยงงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ปัจจุบันประมาณจักโตครับที่เราดูแล
แม่น ตอนนี้วัวมีสิบควายมีสอง
ครับ ครับ
ท้องทั้งสองควาย
ท้องทั้งสอง
ในตอนนี้เพราะว่าเอาออกไปนั่นให้มันเลี้ยงสี่แม่แม่พันธุ์เลี้ยงปล่อยล่ะ
ครับ
แบ่งลูกกัน
อันนี้ผมสนใจอั่นอ่างัวพี่เพชรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นว่า
ตอนนี้เหลืออยู่สิบ
ครับเพิ่นสร้างรายได้ทุกปีครับกับการเลี้ยงงัวครับนอกจากนั้นเพิ่นก็ยังมีอ่าการปลูกหญ้านะครับแล้วก็เพิ่นก็ดูแลเอาใจใส่นะครับงัวอยู่นี่นะครับบ่แม่นงัวราคาสูงนะครับ
เป็นตัวเถิกเราขายออกเอาแม่เราไว้
อ๋อ
ขยายพันธุ์มีแต่แม่เราบ่ขายเราสิขายแต่ตัวเถิกมีตัวเถิกเราสิขายออก
ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะ ครับผม อืม
เพิ่นนี่ก็กำลังบ่ถึงปีกำลังได้สิบเดือน
ครับ อ๋อนี่ๆครับพ่อแม่พี่น้องกำลังได้สิบเดือนแต่ว่าก็
แม่เราไว้แต่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์
แม่พ่อแม่พันธุ์เนาะ
แต่เหลือแต่เถิกเราคือเราขายออก
อ่า ครับอ้าวพี่เพชรคิดว่าจะเอาไว้จักแม่คิดว่าเจ้าของเลี้ยงได้
คิดว่าสิเอาไว้สิบแม่
เอาสิบแม่
เดี๋ยวนี้มันมีจักแม่มันมีอยู่เหลืออยู่เจ็ดแม่
เหลืออยู่เจ็ดเพิ่มอีกสาม
แม่
เพิ่มอีกสามนะครับ
เจ็ดแปดแม่ก็น้อยๆกำลังออกมามันเป็นเดือน
คัน ครับ
ได้แปดแม่แล้วอีกสองแม่ซะ
อีกสองแม่
แล้วสิบแม่ก็ออกไปขายกัน
คือบ่เอาอยากได้หลายๆคือเขาบ่อยากได้หลายๆคือเขาบ่
อันเลี้ยงคนเดียวเนาะแฟนก็มีทำงานเนาะแฟนก็เฮ็ดงาน
อ๋อแฟนมีงานประจำ
แม่นเราเลี้ยงคนเดียวแต่นี่
ครับ
มันหลายแล้วนะคือว่าเราคนเดียวเนาะผู้หญิงเนาะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าบ่ เพิ่นบ่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดนำกันมันก็โอเคอยู่
อ๋อ แต่ว่าพี่เพชรนั่นว่าเฮ็ดเฮ็ดซ้ำแห้งเจ้าของเฮ็ดได้อ่า
แม่น แรงเจ้าของซะ
อีกอีกอันหนึงก็เขาเป็นเสาหลักเขามีเงินเดือน
แม่น
เขามีรายได้ประจำนะครับเพราะว่าจุนเจือเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่างัวนี่ปีละปีละลูกแค่นั้นแน่เนาะ
ปีละลูกสาม มันสิ ปีหนึ่งมันสิสาม
ครับ
พอมันเหลืออยู่นี่มีสาม มีแม่
ครับ
มีแม่สาว มีควายอีกสอง
ครับ ครับ
เดียว
เท่ากับค่อยๆก่อไปเรื่อยๆค่อยๆก่อไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือวิธีการเลี้ยงงัวนะครับของอ่าพี่เพชรนะครับ ผมมาเกี่ยวข้าวใกล้ๆใกล้ๆคอกเพิ่นนะครับ เด้อนะครับ แต่ว่าพี่เพชรนี่เพิ่นเพิ่นเป็นแม่ยิ่งเก่งนะครับ
แม่นสายไฟไว้
นะครับเพิ่นเป็นแม่ยิ่งเก่งนะครับ เด้อเพิ่นก็นี่เพิ่นว่ามีการล้อมล้อมไฟนะครับล้อมไฟเพื่อจะง่ายต่อการจัดการนะครับเพิ่นก็ไปหาเกี่ยวข้าวเซ้ยคือกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพี่เพชรเพิ่นปลูกป่าพ่อพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะต้นดูเนาะไม่เศรษฐกิจเด้อนะครับเพิ่นก็ปล่อยงัวเพิ่นเข้าไปเด้อครับพะยางไปเบิ่งป่าของพี่เพชรนะครับ
ต้นดู
นี่สิได้เห็นว่าปลูกมาจักปีแล้วครับพี่เพชร
ยี่สิบปี
ยี่สิบแล้ว
แม่น
ป้านปลูกแต่พี่เพชรอายุจักปีต้นนี้
อยู่สาม
สามสิบคือจังไหนจังว่าต้องปลูกป่าจังซี่นะตอนนั้น
เพิ่นมีโครงการมา
อ๋อ
มาแจกฟรี
แจกพันธุ์กาไม้
แม่น ก็เลยมา
พี่เพชรก็เลยลองเอามาปลูก
ต้น ต้น ต้นใหญ่แล้ว โตมันห่าง
อ๋อ
ต้นมันห่างกัน
ครับ
แต่ต้นนี้มัน
อ๋อครับผมนี่นะครับมันสิมีเพิ่นปลูกไว้สองโซนนะครับโซนนี้เพิ่นว่าปลูกที่
นี่
โอ้บ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใหญ่นะครับปลูกป่ายี่สิบปีแล้วพ่อแม่พี่น้องครับ ในการปลูกป่าของเพิ่นป่าไม้เศรษฐกิจเด้อนะครับไม้เพิ่นปลูกไม้ประดู่กับไม้บ้านเฮาเอิ้นไม้ดู่ไม้ใหญ่ดีเนาะนะครับมีคนมาถามซื้อถามหยังอยู่บ่
มี แต่มันบ่ได้ขนาดเขาเจ้า
อ๋อ
มันน้อย
มันยังน้อยอยู่
แม่น
เพิ่น
ขนาดนั้นเพิ่นสิเอาขนาดใหญ่ใหญ่ส่ำนั้นเพิ่นสิเอา แต่มันน้อยโพด
โอ้อันต้นใหญ่ๆแบบนั้นเพิ่นให้จักบาทเนาะ
เพิ่นให้ต้นละสี่พันเพิ่นว่าก็เลยบ่ขาย
โอ้สี่พันมันมันก็ถูกเนาะพี่เนาะ
แม่น
มันน่าจะหมื่นห้าพุ่นเดะส่ำนั้น
นั่นล่ะเพิ่นให้ต้นละสี่พันก็เลยบ่ขาย
อืมก็เก็บไว้ก่อน
แม่น
นะครับเพิ่นก็ปลูกป่านะครับ มีปลูกป่าแล้วก็เลี้ยงงัวนะครับสร้างรายได้ให้เพิ่นนะครับเฮ็ดให้อ่าเพิ่นสามารถอยู่กับครอบครัวได้นะครับอย่างมีความสุขครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากที่อ่าได้ชมวัวพี่เพชรนะครับแล้วก็แนวทางนะครับเดี๋ยวสิให้อ่าถามแนวทางจากพี่เพชรไปฝากพี่ฝากน้องนะครับเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอ่าเลี้ยงวัวได้ประสบความสำเร็จให้มันได้คือพี่เพชรนะครับอ่าครับพี่เพชรครับเลี้ยงวัวจั่งใดจั่งให้ได้คือพี่เพชรเนาะ
อ๋อ ขั้นแรกเนาะ ก็ ก่อนสิเลี้ยงวัวเราก็ต้องปลูกหญ้าไว้ก่อนเนาะค่ะ ต้องมีแปลงหญ้า
ครับ
เราจั่งค่อยสิบ่ยุ่งยากใน ต้องไปหาหญ้าทางอื่นเนาะ
อืม
เรามีแปลงหญ้าไว้แล้ว เราซื้อมา มันก็ เออ
ครับ อันดับแรกต้องมีแปลงหญ้า
แม่น มีแปลงหญ้า
ครับบัดนี้การเลือกพันธุ์เลือกหยังนี่ครับเอาเลือกงัวจั่งใดดีจั่งสิเหมาะกับ
อ๋อ
บ้านเรา
ที่จริงพันธุ์มัน ถ้าเลือก เลือกอันนี้มันก็ต้องเลือกพันธุ์ที่ ที่พันธุ์น้อยนั่นล่ะ ที่เราแบบว่าเราต้องบ่ซื้อแพงมันจั่งค่อยสิลดต้นทุนได้เนาะ
ครับ
เวลาเราขายจั่งสิบ่ขาดทุน เราต้องซื้อพันธุ์บ่ใหญ่แรงนะ
อ๋อ
ถ้าเราซื้อพันธุ์ราคาเจ็ดแปดหมื่น บัดเวลามันลงมาเราก็
ครับ
เราก็แย่อยู่
อืม ครับ
คือซื้อมาแต่ละแม่คือแม่ละสามหมื่นกว่า สองหมื่นกว่าที่ซื้อมานะ
ครับ ครับ
ซื้อมาเข้ามาใน
แล้วเราก็มาผสมเอาตัวดี ๆ เอา
แม่น ก็ใส่ เค เอฟ หกแปด เค เอฟ สามหนึ่ง อันนั้น เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
อันนี้ ซี วาย
อ๋อ
ผสมเอานะ
เอาแม่กลางกลางแม่ราคาบ่แพง เราจั่งมาสมเอา
แม่น แม่จ่อยจ่อยก็ช่าง คันเรามาอยู่นำเราก็ให้กินกากน้ำตาลแหน่ ให้
ครับ
กินหญ้าเต็มที่แหน่ก็อ้วน แต่กี้มาตอนนั้นก็จ่อยเดะ ดำดำจ่อยแรง
อ๋อ ครับ
เพราะว่า
มันอยู่นำเรา เราก็เลี้ยงเอาใจใส่เนาะ
แม่น เราเลี้ยงดูแลเอาใจใส่
เอาใจใส่แล้วก็อย่างพี่เพชรเพิ่นว่าบ่อยากได้หลายตัวแรงนะครับ เพราะว่าเพิ่นย้านเพิ่นเลี้ยงบ่ไหวนะครับ ย้านงัวบ่สมบูรณ์นะครับ เพิ่นก็เลยเอาส่ำ
ผู้หญิงเนาะเลี้ยงวัวได้ส่ำนี้เนาะ ขนาดหน้า หน้านี้เขาเจ้าก็ยังจนได้ล้มเนาะ
ครับ
อันนี้ผู้หญิง
อืม
เนาะ
ครับ
แฟนก็บ่อยู่เนาะ ไปเฮ็ดงานเนาะทำงานเนาะ
ครับ
เราก็เลี้ยงได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
ครับ
บ้านเราเนาะ
หลายหลายคนกังวลกับอาชีพนี้อะ ย้านไปบ่ได้ ย้านขาดทุน บ่ ท้ออยู่ตอนนี้ เอาพี่เพชรให้กำลังใจเพิ่นแหน่
บ่ต้องท้อเด้อค่ะ ถ้าสมได้ค่ะ มันออกลูกได้ทุกปีทุกปี เราขายแต่ลูกแม่มันก็ยังคือเก่า มันก็บ่ขาดทุนดอก
ครับ
แม่มันยังยังอยู่ เราก็สมแม่มันไปเรื่อย
อืม
เราขายแต่ลูกมัน
ครับ
ต้องได้ล่ะ
ต้องได้ล่ะเนาะ
แม่น
ปีนี้เออ
ถ้ามันถูกแรงเราก็ต้องขายเนาะ
ครับ ปีนี้ก็ขายลูกหมื่นกว่าบาท ปีหน้าก็ขายอีก
แม่น
ปีฮื้อก็ขายอีก
แม่นได้ซื่อ แม่นได้ซื่อบัดทีนี้
แม่นได้ซื่อซื่อ
แม่น
บ่ขาดทุน
บ่ค่ะ
นะครับ สำหรับพี่เพชรนี่การเลี้ยงวัวนี่บ่ขาด
แต่ถ้าเอาเป็นตัวแม่มันสิมีกำไรกว่า
อ๋อ มีกำไรกว่าแนวใดเนาะพี่เพชร
เอ้า ตัวเถิกสมมุติราคาตัวนี้ส่ำหมื่นสี่แม่นบ่
ครับ
ส่ำหมื่นสี่บ่แต่ตัวนี้สมมุติเป็นตัวแม่มันได้หมื่นห้าหมื่นหกแม่นบ่
ครับ
ตัวแม่มันสิมีราคากว่าตัวเถิกแม่นบ่
อ๋อ ครับ อืม
คันแม่งามงามแหน่มันก็ราคาแพงกว่าแม่นบ่
ครับ อือ แม่น ๆ ๆ ครับ
คันออกมาเป็นตัวแม่ คันเป็นตัวเถิกมันก็ ก็บ่ขาดทุนดอก
ครับ เลี้ยงวัวบ่ขาดทุนเนาะ
แม่น
อย่าเพิ่งท้อนะครับ
แม่น
เลี้ยงต่อไปเด้อครับเด้อ ก็อย่าให้จ่อยเนาะ คันจ่อยเท่าใดมันขาดทุนไปหน้าเดะ
แม่น แม่น
เอาไปมาล้มคือพี่เพชรว่านะครับ
แม่นล้มเห็นงัวเขาเจ้าซื้อมาสี่หมื่นห้าหมื่นมาล้มได้ ได้ห้าพัน ได้สามพันก็มี
ครับ อ
เห็นืแล้ว
ม ครับผม
อย่าให้ล้ม
อย่าให้ล้ม ต้องดูแลเพิ่นไปเรื่อยเรื่อย
แม่น
นะครับ ให้เพิ่น อ่า ออกแม่แพร่ลูกไป
ถ้าเพิ่นไข้นี่ เว้า ตั้งแต่ที่ตามเจ้าของเลี้ยงมาเนาะเพิ่นไข้นี่เพื่อหมอสิมาแม่นบ่เพิ่นก็นัดนั่นนัดนี่งัวเราตายก่อนเดะถ้าเราบ่เอายาให้กินก่อน
ครับ อ๋อเราต้องมีพื้นฐานเนี่ยล่ะ
แม่นเราเอายาคนกินจั่งใดงัวก็กินได้คือกันไข้ขาแข็งข้อยเอายาคลายกล้ามเนื้อสี่เม็ด
อ๋อ ครับ ครับ
ก็วายเดะ
อ๋อเพิ่นก็ดีขึ้น
แม่นเพิ่นก็ดีขึ้น
เพิ่นก็ดีขึ้นนะ
ดีจนว่าบ่ได้ฉีดยาพู้นล่ะหมอมาว่าสิฉีดยาเบิ่งก่อนเด้อจั่งสิลงมาฉีดใหม่
อ๋อบ่ได้ฉีดเลยเซาก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเคล็ดลับ
บ่ได้ฉีด เซา แม่น แม่น
เคล็ดลับของคนเลี้ยงงัวนะครับเอาคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเล่นนำพี่เพชรเอาบอกพิกัดเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ
เคล็ดลับ แม่น บ้านผักขะยาน้อย
ครับ
ตำบลบก อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ ตอนนี้มีเปิดแบ่งเปิดหยังให้พี่ให้น้องบ่เพื่อเพิ่นอยากแบ่งนะไปเลี้ยงนำ
แบ่งไปเลี้ยงบ่คะ <laughs> ยังบ่ทันเปิดดอกเนาะเพราะว่ามัน
ครับ ยังบ่ทันได้เปิด
มันบ่ทันหลายนะ ไว้เอาไว้ซะก่อนนะ
อ๋อ อยากอยากเก็บไว้ก่อน
แม่น
อยากเก็บไว้เป็นนอเป็นแนวก่อน
เพราะว่าสิเลี้ยง สิขายแต่ตัวเถิกน่ะถ้าเป็นตัวเถิกคือขายออกไปน่ะตัวแม่ก็เอาไว้ถ้าขยายพันธุ์ต่อไป
อ๋อช่วง ครับผม ครับ เอาคันผู้ใดไปบ่ถึงมาบ่ถึงอ่ะอยากโทรศัพท์มาคุยนำปึก
ศูนย์เก้าสอง
ครับผม
เจ็ดห้าหก
ครับ
หกสองหกสี่
ครับ ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามพี่เพชรอยากมาเบิ่งแนวทางแม่ยิงคนเดียวเลี้ยงงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นก็เลี้ยงได้ดีนะครับแล้วก็เพิ่นว่าการเลี้ยงงัวนี่บ่มีมื้อขาดทุนนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็
ขี่ก็ได้เนาะ ขายขี้ก็ได้ล่ะ <laughs> ขายขี้งัวก็ได้ล่ะกำไร
อ๋อขายขี้งัวก็ได้นะครับตอน ครับ ตอนนี้ก็กำลังกำลังถือว่ายืนได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับอาชีพการเลี้ยงงัวปีหนึ่งก็สร้างสร้างกำไรให้เพิ่นนะครับหกเจ็ดหมื่นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับพี่เพชรว่าอนาคตข้างหน้าก็จะยังเลี้ยงต่อไปนะครับ เอาแบบกลาง
ปีหนึ่งก็สิได้ขนาดนี้ล่ะงัวปีหนึ่ง
ครับ เอาแบบกลางๆแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือแนวคิดแนวทางของพี่เพชรมื้อนี้ขอขอบคุณพี่เพชรครับผมสวัสดีครับ
ถือมีดดิ
ค่ะ
ผมถือมีดเด้นั่น ขนาดแป้ๆนะครับเนาะ เออ
โอ้ยใหญ่แห้งเออ
เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปมา เดี๋ยวเดี๋ยว เออไปไกลๆด้วย ส่งส่งตรงนี้